คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคผมก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ Super Rich เจ็ดแปดเก้า นะครับผม Super Rich เจ็ดแปดเก้า นะวันนี้เราก็อยู่กับหน้าเกมมวยไทยนะครับผมของค่าย พี จี นะกลับมาย้ำอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมนะ รอบก่อนเล่นไปแม่งต่อยมันซะเหลือเกินนะท่านผู้ชมนะ ใส่กันยับเลยวันนี้กลับมาย้ำอีกสักรอบนึงนะ มาใส่กันที่ bet น้อยๆเลยแล้วกันไปครับผมท่านผู้ชมมวยไทยนะ เกมมวยไทยของค่าย พี จี รอบก่อนโดนใบสะเมาหมัดเลยท่านผู้ชม โดนยับเลยนะแต่ว่ามาแก้คืนได้ดอกสุดท้ายนะน็อกเอาท์ไปเลยครับผม วันนี้มามาดูกัน จะเป็นไง เดี๋ยวขอปล่อยหมุนธรรมดาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยใส่กันที่เทอร์โบหมุนแล้วกันตอนนี้ขอหมุนธรรมดาไปก่อน จัดไปเพื่อน สาดไป หายโอเคผมก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมยังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะครับผมพูดคุยกันได้ตามสบายตามสะดวกเลยครับผม อยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างขอมาได้ตลอดเลยครับผมมาจังหวะนี้ไปกันต่อนะ วายลงมาบ่อยมากเลย เออ แตกนะท่านผู้ชมแตกนอกเรื่อยๆเลยนะ เออย้ำไป ย้ำไปเพื่อน เออเกมน้ำเงินไปเพื่อน ขอ free game หน่อยขอ free game หน่อยวันนี้อยากอยากโดนไวๆอยากขึ้นขึ้นเขียงไวๆ ต้องกดให้ได้นะเพื่อนนะ วันนี้ต้องน็อกเอาท์นะไม่ใช่โดนน็อกนะ ว่าคู่ต่อสู้ค่อนข้างจะหมัดหนักซะเหลือเกินนะของค่าย พี จี เนี่ยเอ้ยไวดอกนี้มาสามตัวเพื่อนไปดิเพื่อน ร้อยสี่สิบนะท่านผู้ชม ไปใส่กันไปยาวๆครับผม อ้าวท่านผู้ชม scatter เข้าเฉยเลย เฮ้ย มาไวครับผมท่านผู้ชมมาเด ขึ้นเขียงกันเลยครับผมท่านผู้ชม วันนี้มาไวซะเหลือเกินนะ มางัดกันไปเพื่อนขอวายหน่อย เออวายมาสองตัวอยู่แถวหน้านะอยู่แถวหน้าโอ้โหไปซะไปซะท้ายเลยเพื่อนเอ้ย ไปเพื่อนวายแถวหน้าแถวหน้า เอ้ยมาแถวสามก็ยังได้อยู่ท่านผู้ชม นี่แหละครับผมท่านผู้ชม จุดเด่นของเขาคือวายล็อกนะ มวยไทยนะแชมป์มวยไทยนะอือหือวายมาอีกสามตัวท่านผู้ชมไปดิ เออ ขอหน่อยขอหน่อยขอสักสองตัวนะเพื่อนนะ โอ้โหท่านผู้ชม ไม่ได้แล้วนะ ดอกสุดท้ายก็ไม่ได้โอ้โหท่านผู้ชม เฮ้ยแปดร้อยแปดสิบนะกำขี้ดีกว่ากำตดนะ ไปกันต่อครับ ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ มาขอใส่น้ำหนักหมัดหน่อยนะ ไปที่เบ็ดละสี่สิบเลย scatter ลงมาสองตัวอ้าวไปเพื่อนแตกนอกโอเคมะ โอเคนะท่านผู้ชม แตกนอกเข้าเรื่อยๆเลยอะ เออ ออกหมัดแยบไปเพื่อน ตีเข่าซ้ายไปดิโอ้โห ใส่ไปเพื่อนใส่ไป โอ้โห ดอกนี้เข้าไปค้างมาเพื่อน นั่นแหละเพื่อนเอ้ยเต็มกระดงคางนะท่านผู้ชมห้าร้อยหกสิบไปเพื่อน เอ้ยวันนี้แตกนอกมาว่ะเพื่อน มาดีว่ะ ไปเพื่อน ดอกนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย ขอหน่อยเพื่อนขอหน่อยขอหน่อย เออ แตกนอกค่อนข้างโอเคนะท่านผู้ชม แตกนอกโอเคมากเลยอะ แตกเรื่อยๆเลยอะ ไปต่อเพื่อน โอ้โหไปเพื่อนกางเกงแดงกางเกงน้ำเงินนะ สาดไปยาวๆวันนี้เรารู้สึกว่าจะได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะ เพราะแตกนอกเรื่อยๆเลยอะ เออ ไปเพื่อน เหมือนแลกหมัดอะท่านผู้ชม เหมือนแลกหมัดอะ เราเราใส่เขาเขาใส่เราคืน ต่อยไปเพื่อนต่อยไป scatter ลงมาสองตัวบ่อยมากเลยอะ เนี่ยมาอีกแล้ว สามดิเพื่อนสามดิขึ้นเขียงไปเลย วัดกันเลยใครจะแน่กว่ากัน ไปเพื่อนเออเนี่ย เหมือนแลกหมัดอะท่านผู้ชม เขาต่อยเราเราต่อยเขา เนี่ยมาอีกแล้ว เออไปเพื่อนเออ ดอกนี้สองร้อยสามสิบนะ สาดไปอื้อหือ โอ้โหกางเกงน้ำเงิน เข้าดิเพื่อน ไปแถวหน้า ท่านผู้ชมครับ มันจะเข้าฟรีเกมให้ผมไหมเนี่ย จะแลกหมัดอยู่วงนอกอย่างเดียวเลยเหรอเพื่อน ฮุบวงในบ้างดิเพื่อน เออ สาดไปเพื่อนหือ scatter สองตัวเนี่ยเนี่ย สองตัวตลอดเลยอ่ะ เอ้ยแถวนี้เรียง ไปเพื่อน เออ scatter ลงมาสองตัวอีกแล้ว เหมือนมันหลอกให้อยากอ่ะท่านผู้ชม เหมือนมันมาหลอกให้อยากนะ เออ ท่านผู้ชมกาเบอร์ผมนะ กินเต็มแน่นอน นักมวยฝ่ายผมต่อยยับต่อยยับแน่นอนท่านผู้ชม แลกไปเพื่อนแลกไป scatter เฮ้ยเพื่อน จะดูดอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนนะ จะโดนอย่างนี้ไม่ได้นะ เข้าวงในเพื่อนเข้าวงใน เข้าวงในหน่อยเพื่อน โอ้โหสาดแข้งวงนอกอย่างเดียวนะท่านผู้ชม บังซักจะมึนหมัดซะแล้วนะ มึนหมัดจนลิ้นพันแล้วนะตอนนี้ บังรู้สึกมึนหมัดแล้วนะตอนนี้ ใส่ไป หมุนอัตโนมัติอีกห้าสิบรอบ เฮ้ยเพื่อนเข้าวงในหน่อยนักมวย ท่านผู้ชมอยากดูมวยเข่าแล้วตอนนี้ จะเล่นวงนอกอย่างเดียวไม่ได้นะ แต่ถ้าวงนอกดอกใหญ่ๆก็โอเคนะ จริงไหมท่านผู้ชม โอ้ยบังอยากดูวงในเนี่ยขอสักรอบเถอะเพื่อน scatter มาสองตัวอีกแล้ว มาสองตัวบ่อยมาก โอ้โห มาแบบนี้บังไม่ปลื้มนะ ผมเริ่มชักจะถอดใจแล้วนะท่านผู้ชม ไม่เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม เรียบร้อยนะ คาถาเดิมนะคาถาถอดใจ เจอคาถาถอดใจปุ๊บเข้าปั๊บทันทีเลยท่านท่านผู้ชม ไปเพื่อนวายมาแถวแรกอย่างนี้โอ้โหสวยงามนะเอ้ยวายมาต่อเลยเพื่อนต่อแถวไปเลยเออวายมาต่ออย่างนี้ มาท่านผู้ชมได้ดูมวยเข่าอุ้ยวายมาอีกแล้ววายมาอีกแล้วใส่ไปอีกเพื่อน ยัดไปยัดไป วายขอวายอีกเพื่อนโอ้โห ขอวายขอวายเพื่อนวายอีกสองรอบเองอะ วายโอ้โหวายมาอีกดิมาสักสามตัวได้ไหมอะ ขอดอกใหญ่ดอกหนึ่งเพื่อน ปั๊บดอกใหญ่ดอกหนึ่งเรียงสวยๆเรียงสวยๆ เออ รางวัลก้อนโตไปครับผมเก้าร้อยเก้าสิบนะท่านผู้ชม อีกรอบหนึ่งย้ำไปย้ำไปอีกท่านผู้ชมโอ้โหดอกนี้ครับผม เก้าร้อยสี่สิบอ่าสวยงามครับผมท่านผู้ชมสวยงามพระรามเก้านะ โอเคครับผมท่านผู้ชมบังน่าจะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมน่าจะขอไปใส่เกียร์ถอยก่อนแล้วกันนะ บังชักจะไม่ไหวแล้วจริงๆโอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะครับผมยังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับผมคอมเมนต์ใต้ล่างไปเลยไป